นะครับ นั่งเปิดก่อน ครับตรงนี้ ไปครับนี่ครับ ยกไหล่ สองสาม นี่อย่างเกินอย่างเกิน มันเป็นอย่างนี้ไง ต่อไปของเร็ว ยกมาโดนไปครับ ขวา ขึ้นมาเลย จำไปอีกนานเลย
ไม่เคยมี
ครับต่อไปลุกขึ้นนั่งแล้วก็ยืนตรงนะครับตามจังหวะ ไม่ต้องเท้าพื้น ใครวันหลังกลัวเจ็บเข่าก็ใส่สนับเข่ามาก่อน ไปซื้อเลย ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีเชือกนี้มาแจกนะครับวันนี้เอาไม่ทัน นะครับแต่ตัวนักแสดงอยู่เมื่อเช้าผมเรียกนักแสดง ตัวละ10 บาท แจกฟรีแจกฟรี นะครับเรียนตรงตรงนะครับแยกแล้วออกแล้ว แม็กมานำ นะ พี่ต้อยพี่เซฟพี่เซฟพี่เซฟพระรามเมื่อเช้ามาเป็นแบบ รู้จักพี่เซฟยัง พี่เซฟนี่ เรียนอยู่ตอนนี้ ปีที่แล้วเพิ่งจบม.6 เฮ้ยไม่ใช่ใช่ไหม ปีที่แล้วจบม.6 ปีนี้ก็เลยเรียนปริญญาตรีนะครับ นาฏศิลป์พัทลุงนี่เปิดถึงปริญญาตรีนะครับเรียน5 ปีสายครู นะครับ นี่พี่ก็เรียนปี 1นี่ คนนี้เรียนปี 5ตอนนี้ออกฝึกสอนอยู่นะครับปี 5นะครับ ถ้าใครมีญาติพี่น้องเรียนม.1 ม.2ก็ไปสมัครเรียนได้ เอาเรียนแม่งก่อน
เป็นเสาเป็นเสา
ตรงนะครับตรงนิ่ง จะได้ว่าเป็นลิงได้ทุกคนเลย ลิงน่องยกยกแล้วก็วาง แล้วก็ต่อไปก็คือท่าตาลึกขึ้นนะครับปิดจังหวะที่หนึ่ง นับ ไว้นะครับทีนี้การเต้นเสาเนี่ยเราจะเต้นไปต่อเนื่องอันนี้ก็คือแค่ตะลึกตึ้ง1 2 3ทีนี้เอามือเท้าลง นะครับทีนี้ถ้ามันจะไปเรื่อยๆเอาสาธิตดูก่อนนะสาธิตดูก่อนไม่ต้อง
ดูนะครับ
สาธิตด้วยก่อนก็ได้ครับข้างหน้า ดูก่อนนะครับการเต้นเสา นะครับ เอาเปิดจังหวะนะครับ
1 2 3
1 2 3เอาใหม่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 
ดูฟังด้วยนะครับถ้าครู2 2 3 1 2 3เลยนะ
เหยียดขาออกปึ๊บ1 2 3นะครับ1 2 3เสร็จแล้วทีนี้ครูจะเคาะจังหวะที่1จะเว้น1จังหวะนะครับ ว่าเขาจะกระทืบจังหวะที่2ใหม่ หลอก
เอาเว้นก่อน
1 1นับ
2
เดี๋ยว 1 2 3 3
4นับเลยครับ10จะลงนะ
10 ครั้ง
10จะลงนะครับ เวลาเต้นส้นติดขานะครับไปทางนี้ไปข้าง
10นะครับ ทีนี้ลักษณะเฉพาะตัวหันหน้า ใครไม่เห็นมาดูได้ก่อนนะครับ ไม่เก็บตา นะครับลักษณะเฉพาะตัวเราเอาเป็นยักษ์
อันนี้ยักษ์ได้มุมบอกมามุมนี้1 2 3 3ยกครั้งนะ
ไปเลย
ไปจังหวะที่2นะครับ
เมื่อกี้มาลึกขึ้นนะครับต่อไปจังหวะที่2การที่3
เรื่อยๆไป
500 เอา10 ครั้งก่อน10 ครั้ง
มาเต้นกันดีไหมครับสูง ขึ้นมาเลย
10วิธีที่หนึ่งทำให้ลงพร้อมกันนะครับ10ก็จะยั้งนิดนึงนะครับแต่ว่าเอา8เท่าไหร่แล้วออก9 8 9 10 ยกแล้วก็ยั้งนิดนึง10